สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมตำนานมังกรหยก M นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับพูดคุยกันถึง ตัวละครที่ทำ damage เป็นพิษนะครับ เหมาะสำหรับ ผู้เล่นเริ่มต้นนะครับที่กำลังจะมองหาทีมพิษหรือว่าจะทำทีมพิษนะครับรวมทั้ง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่อ่าน skill หรือมอง skill ไม่เห็นนะครับ วันนี้พี่ลุงก็จะพามาดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยใช้ skill พิษได้บ้างนะ ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ เอาละครับ ตัวแรกนะครับที่สามารถใช้ skill พิษได้นะครับนั่นก็คือลีหมกโชนะครับ
问世间情是何物？
ซึ่ง skill ของลีหมกโชนะครับ skill แรกนะครับ
只教
สร้าง damage ให้กับศัตรูทั้งกลุ่มนะครับแล้วมีโอกาสอีก
生死相。
40% นะครับที่ทำให้เป้าหมายถูกพิษนะครับ โดยแต่ละรอบนะครับ damage ถูกพิษเนี่ยจะเป็น damage 100% บวก 855 นะครับที่เลเวล 57 นะครับต่อเนื่อง 2 รอบนะครับ ลีหมกโชเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดพิษได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าโอกาสติดพิษเนี่ยคือ 40% นะครับแต่ข้อเสียคือ ถึงแม้ว่า damage พิษจะเป็น 100% ก็ตามแต่ว่า damage ของตัวลีหมกโชเองเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นเนี่ย damage พิษก็ถือว่าเป็น damage แบบตัวเสริมได้นะครับไม่ควรใช้เป็นตัวหลักนะเพราะ damage ยังไม่รุนแรงพอนั่นเอง skill 2นะครับ เมื่อโจมตีทั่วไปนะครับมีโอกาส 40% นะครับที่จะลดโบนัสการรักษานะครับให้กับเป้าหมาย 50% ต่อเนื่อง 2 รอบนะครับ skill นี้นะครับทำให้ลีหมกโชเนี่ยเป็นตัว debuff นะครับทำให้ตัดความสามารถในการ heal ของฝั่งตรงข้ามออกนะครับเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับตัวหนึ่งเลยนะ skill ที่3นะครับเมื่อโจมตีนะครับ มีโอกาส 13.56% นะครับที่จะสร้าง damage พลังภายในโจมตีใส่เป้าหมายเพิ่มขึ้นนะครับ และทำให้เป้าหมายติดสถานะล่อลวงนะครับ สถานะล่อลวงเนี่ยจะทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยเกิดการสับสนนะครับไปโจมตีทีมเดียวกันเอง นะ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับจะเพิ่มการโจมตีให้กับตัวเองนะครับเป็นตัวเลขที่กำหนดไว้นะ แล้วก็เมื่อลีหมกโชอัพลูกไฟ1ได้นะครับ จะทำให้ตัวเองนะครับ เพิ่มโอกาส ของ skill ประเภทกระตุ้นนะครับ 5% จนถึงจบการต่อสู้นะครับ ก็พูดง่ายก็คือเป็นการเพิ่มโอกาสให้ skill 3เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นเยอะขึ้นนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับทำ damage พิษได้ มี debuff ตัด heal แล้วก็มี CC skill หนึ่งก็คือ skill ล่อลวงนะครับ ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างสารพัดประโยชน์นะครับสำหรับทีมพิษนะ ตัวต่อไปนะครับก็คือเตี่ยเมี่ยงนะครับ เตี่ยเมี่ยงเนี่ย skill แรกนะครับ จะสุ่มจอมยุทธศัตรู3คนนะครับ สร้าง damage พลังภายในนะครับ 295% นะครับ มีโอกาส 24% นะครับ ที่ทำให้เป้าหมายติดพิษ ซึ่ง damage พิษเนี่ยคือ 120% นะครับ เป็น damage พิษที่ค่อนข้างแรงนะครับ ต่อเนื่อง 2 รอบ แต่โอกาสในการติดพิษเนี่ยค่อนข้างจะน้อย แล้วก็ศัตรูที่โจมตีเนี่ยคือแค่ 3 คนเท่านั้นนะครับ skill 2นะครับ เมื่อโจมตีเนี่ยจะทำให้มีโอกาส 36.24% นะครับ ที่จะลดโจมตีเป้าหมาย 15% นะครับ ต่อเนื่อง1รอบนะ พูดง่ายๆก็คือเตี่ยเมี่ยงเนี่ย ถ้าโจมตีปกตินะครับ จะทำให้เกิดผล debuff นะครับ ลดพลังโจมตีของเป้าหมายลง 15% ได้นะครับ skill ที่ 3 นะครับทำงานเมื่อเปิดสนามนะครับ จะทำการลดเอฟเฟกต์การรักษานะครับของฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เลเวลแรกคือ 15% นะครับ ต่อเนื่อง 2 รอบนะครับ ซึ่ง skill นี้ไม่สามารถขับไล่ได้นะครับ skill นี้นี่เองทำให้ตัวเตี่ยเมี่ยงเนี่ย เป็นตัวที่มีความพิเศษมากขึ้นนะครับ คือไม่ได้หวังเรื่องของการสร้าง damage พิษนะครับ แต่ว่าเตี่ยเมี่ยงเนี่ยค่อนข้างจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับการ heal ลดลงนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นตัวละครที่ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน debuff นะครับ heal เบาลงนั่นเอง ยิ่งอัพ skill นี้มากขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ยิ่งทำให้ศัตรู heal ได้น้อยลงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ skill ที่ 4 นะครับ จะทำงานเมื่อทำการโจมตี skill นะครับ จะมีโอกาส 36.24% นะครับ ที่จะเพิ่มโทสะตนเองอีก 50 นะครับ แล้วก็พออัพเป็นลูกไฟขั้น 1 แล้วนะครับ เมื่อเตี่ยเมี่ยงอยู่ในสนามนะครับ ถ้าเป้าหมายนะครับ ถูกพิษอยู่นะครับ จะทำให้ผลการรักษาเนี่ยลดลงนะครับ 35% นะครับ แล้วก็เอฟเฟกที่ดูดเลือดนะครับ ลดลงอีก 35% นะครับ ไฮไลท์ของเตี่ยเมี่ยงอยู่ตรงนี้นะครับ เอาละครับ เรามาดูกันนะครับ ตอนที่เตี่ยเมี่ยงนะครับ skill 3เนี่ย เลเวลแรกอะ ลดเอฟเฟกต์การรักษาศัตรู 15% ใช่ไหมครับ ลองมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือเลเวลเต็มนะครับเลเวลเต็มนะครับ ลดเอฟเฟกต์การรักษาศัตรูทั้งหมด 25% นะครับ ถ้าอัพเป็นลูกไฟ 4 ได้เนี่ยเอฟเฟกต์การรักษาจะลดลงถึง 35% 3 รอบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอัพเป็นลูกไฟ 4 ไม่ได้นะครับ ก็ลด เอฟเฟกต์การรักษาของศัตรู 25% 25% 2 รอบ แล้วถ้ามาบวกเอฟเฟกต์ด้านบนนะครับ ศัตรูถูกพิษ ลดอีก 35% 35% บวก 25% คือลดดาวลดการรับลดเขาเรียกว่าอะไรนะลด การฮิวของฝั่งศัตรูเนี่ย ถึง 60% เลยนะ ศัตรูฮิวเบาลง 60% เลยนะครับโหดมาก จากฮิวถ้าศัตรูฮิว 10,000 เนี่ยเหลือแค่ 4,000 นะครับ ซึ่งเตี่ยเมี่ยงเนี่ยเหมาะจะเล่นเป็นตัวเสริมนะครับ ตัวหลักเนี่ยควรจะเป็นตัวละครที่ทำให้ศัตรูทั้งกลุ่มติดพิษได้ง่ายๆนะครับอย่างเช่นอ้าวเอียงหงนั่นเอง นะครับพอเตี่ยเมี่ยงเนี่ย เอามาเล่นเป็นตัว damage พิษเสริมนะครับแล้วเราจะ ใช้ skill นะครับของลูกไฟขั้น1นะครับไป combo กับ skill 3ของเตี่ยเมี่ยงนะครับเพื่อลดการ heal ของฝั่งตรงข้ามลงนั่นเอง นี่คือประโยชน์ของเตี่ยเมี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยเตี่ยเมี่ยงเนี่ยจะไม่เก่งเลยครับ แต่พออัพลูกไฟ1ได้เมื่อไหร่นะครับโอ้โห เสี่ยวเจียวก็เสี่ยวเจียวเถอะครับ เอาละครับ เมื่อพูดถึงอ้าวเอียงฮงแล้วนะครับก็ไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้เลยนะ
我欧阳锋一生所求，便是独步武林，天下第一。
อ้าวเอียงฮงนะครับเป็นตัว damage ของทีมพิษตัวหลักเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง skill แรกนะครับ จะสร้าง damage นะครับ ใส่ศัตรูทั้งกลุ่มนะครับทำให้เป้าหมายเนี่ย มีโอกาสถึง 60% นะครับที่จะโดนพิษนะครับ แล้วแต่ละรอบที่โดนพิษเนี่ยจะโดน damage นะครับถึง 115% นะครับ บวกอีก732นะครับ732ข้างหลังเนี่ยเป็นค่า damage ที่คงที่นะครับ แล้วไปบวก ข้างหน้าที่เป็น damage พลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ของอ้าวยังหงทีหนึ่งนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ2รอบนะ ซึ่ง damage ตัวเลขตรงนี้นะครับคือ skill ที่เลเวล61นะครับทุกคน เราไปลองดูนะครับว่าถ้า skill level 100นะครับจะเป็นยังไงเนาะ ที่ skill level 100นะครับตรงนี้พี่ลุงไม่แน่ใจนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยตัวเลขมันจะเป็นยังไงเนาะนะครับก็ดูไว้คร่าวๆแล้วกันครับ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ตัวเลขสุดท้าย final ของอ้าวเอียงหงก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวละครที่เรายังไม่มีนะ แล้วเรามาดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะเห็นเลยว่าเป็นตัวเลขของ level skill 100นะครับแต่พอเป็นอ้าวเอียงหงที่เป็นตัวที่เรามีแล้วเนี่ย ตัวเลขของ skill มันก็เลยไม่ได้เป็นตัวเลขของเลเวล100 นะครับ
我堂堂一代宗师，竟会滥杀无辜！
ไม่เป็นไรเอาเป็นว่า skill ก็จะแรงขึ้นเนาะ นะครับเอามาดู skill 2นะครับ skill 2นะครับการโจมตีทั่วไปนะครับมีโอกาส 30% ที่จะทำให้ศัตรูทั้งกลุ่มเลยนะครับติดพิษ แล้วก็พิษที่ติดเนี่ยจะแรง 100% บวก damage อีก732นะครับต่อเนื่อง2รอบนะ แล้วก็ skill 3นะครับ เมื่ออ้าวยังหงนะครับใช้ skill โจมตีนะครับ ถ้าเป้าหมายติดพิษอยู่นะครับจะสร้าง damage พลังภายในเพิ่มอีกนะครับ เป็น115บวกอีก 1,000 นะครับของพลังโจมตีนะ แล้วก็ skill 4นะครับถ้าอ้าวยังหงถูกโจมตีนะครับมีโอกาส 30% ที่จะทำให้เป้าหมายนะครับติดพิษด้วยนะครับ แล้วก็ในแต่ละรอบนะครับก็โดน damage พิษนะครับอีก 100% บวก732ต่อเนื่องอีก2รอบนะครับ ซึ่งต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่าพิษเนี่ยเป็น damage ต่อเนื่องนะครับ โดย damage ของพิษนะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อจบ turn แล้วนะครับ ปกตินะครับตัวละครเนี่ยใช้ skill ท่าไม้ตายใส่ศัตรูใช่ไหมครับจะเกิด damage ขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเป้าหมายติดพิษนะครับ พอจบ turn ของศัตรูแล้วนะครับจะทำให้ damage พิษเกิดขึ้น1ครั้ง นะครับ skill ของอ้าวเอียงฮงเนี่ย ทำให้เป้าหมายถูกพิษนะครับแล้วก็เกิด damage นะครับ2รอบนะครับ นั่นแปลว่า ต้องรอให้ศัตรูเนี่ยโจมตีจนจบครบก่อนนะครับถึงจะเกิด damage พิษ1รอบ นะครับ แล้วก็ศัตรูโจมตีครบ2รอบก็จะเกิด damage พิษ2รอบ นะครับซึ่ง skill ของอ้าวเอียงฮงนะครับ skill 1นะครับ skill 2นะครับและ skill 4นะครับ skill ทั้ง3 skill ที่เป็น damage พิษของอ้าวเอียงฮงเนี่ยจะ ไม่เอา damage ไปรวมกันนะครับแต่จะเกิด damage พิษเป็นคนละแถวนะครับ เช่น ถ้าอ้าวเอียงฮงนะครับตีครั้งแรกนะครับศัตรูติดพิษ อันนี้คือเกิด damage 1แถวนะครับเกิด damage พิษตอนจบ turn 1แถวนะ นะครับ แล้วพิษยังมีแล้ว skill 2ยังมีผลอยู่นะครับอ้าวเอี้ยงฮงใช้ skill 1ซ้ำทำให้เกิด damage พิษอีกแถวหนึ่งนะครับ แปลว่าตอนจบ turn นั้นนะครับศัตรูจะโดน damage พิษ2แถวนะครับ โดน damage พิษจาก skill 2 1แถว และโดน damage พิษจาก skill 1อีก1แถวนะครับ อ่ะเกมนี้นะครับ damage ต่อเนื่องเนี่ยมันจะแยกแถวกันแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ พออัพอ้าวเอี้ยงฮงเนี่ยเป็นลูกไฟขั้นหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อศัตรูตายนะครับ ถ้าเป้าหมายนะครับ ติดพิษนะครับ แล้วตายนะครับ จะทำให้เกิดการฮิวเลือดนะครับ 100% นะครับ ของพลังโจมตีให้กับฝ่ายพันธมิตรเราเองทั้งหมดนะครับ นี่คือ skill highlight พิเศษของอ้าวเอี้ยงฮงเลยครับ เป้าหมายติดพิษตายนะครับฮิวให้กับทีมตัวเองนะครับ 100% ของพลังโจมตีของอ้าวเอี้ยงฮงโหดมาก เพราะงั้นนะครับอ้าวเอี้ยงฮงก็เลยกลายเป็นตัวหลักของสาย damage พิษนะครับ ด้วยการที่มี skill damage พิษนะครับ ที่ติดค่อนข้างง่าย แล้วก็มี damage พิษอีก3แถวนะครับทำ damage เมื่อศัตรูติดพิษอีก แล้วก็ถ้าอัพลูกไฟขั้นหนึ่งนะครับ เมื่อศัตรูโดนพิษตายก็ฮิวให้กับทีมอีก โอ้โห เป็นตัวสารพัดประโยชน์ที่ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ เอาละครับ ตัวต่อไปนะครับของ damage พิษนะครับ ก็คือพญามังกรเสื้อม่วงนะ โดยพญามังกรเสื้อม่วงนะครับ เป็นตัวละครที่เน้นโจมตีตัวเดียวนะครับ แต่ว่า skill ที่ทำ damage พิษได้เนี่ยคือ skill ที่2นะครับ ก็คือเมื่อทำการโจมตีนะครับ จะมีโอกาส 24.16% นะครับ ที่จะสร้าง damage นะครับ 60% ซึ่งเป็น damage ถูกพิษนะครับ damage พิษ 60% ใส่เป้าหมายต่อเนื่อง 2 รอบนะครับ skill พญามังกรเสื้อม่วงที่ทำ damage พิษนะครับ มี skill แค่ skill 2 skill เดียวเท่านั้นนะ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นตัว recommend สักเท่าไหร่นะครับ แต่ถือว่าเล่นได้ครับ ถ้าเกิดว่าทีมพิษเนี่ยอยากได้ตัวที่โจมตีเดี่ยวแรงๆนะครับ แล้วก็มี skill พิษไว้เสริมเพิ่มขึ้นอีกสักเล็กน้อยนะครับพญามังกรเสื้อม่วงก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวละครแม่ชีมิกจ้อนะครับ สาเหตุที่พี่ลุงแนะนำตัวนี้นะครับ เพราะว่า skill ของแม่ชีมิกจ้อเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าแม่ชีมิกจ้อเนี่ยเป็นตัวละครที่สารพัดประโยชน์นะครับ สามารถที่จะเข้าได้กับทุกทีมเลยนะครับ โดย skill แรกของแม่ชีมิกจ้อที่เป็น skill ท่าไม้ตายนะครับ มี damage ค่อนข้างรุนแรง นะครับ แล้วก็เป็น skill ที่สามารถทำ damage ต่อเนื่องได้นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ skill แรกนะครับทำ damage 243%นะครับใส่ศัตรูทั้งกลุ่มเลยนะ มีโอกาส 15% นะครับที่จะทำให้เป้าหมายถูกพิษ นะครับ damage ของพิษคือ 18% นะครับต่อเนื่องถึง 3 รอบนะครับ มีโอกาส 15% ที่จะทำให้เป้าหมายได้รับบาดเจ็บภายในนะครับ damage บาดเจ็บภายในคือ 18% นะครับต่อเนื่อง 3 รอบและมีโอกาสอีก 15% นะครับ ที่จะทำให้เป้าหมายได้รับบาดเจ็บภายนอก ซึ่งแต่ละรอบเนี่ยบาดเจ็บภายนอกก็จะมี damage อีก 18% นะครับต่อเนื่องอีก 3 รอบ skill 1ของแม่ชีมิกจ้อนะครับทั้งทำ damage ธรรมดาได้รุนแรงและทำ damage ต่อเนื่องได้ค่อนข้างดีนะ skill 2นะครับ เมื่อโจมตี skill แล้วฆ่าศัตรูได้นะครับจะมีโอกาสอีก 48% ทำให้ศัตรูทั้งกลุ่มนะครับติดพิษนะครับ ซึ่ง damage ของพิษคือ 60% ต่อเนื่อง 2 รอบนะครับ skill ที่ 3 นะครับ เมื่อโจมตีทั่วไปนะครับมีโอกาส เมื่อโจมตีทั่วไปแล้วฆ่าศัตรูได้นะครับมีโอกาส 48% นะครับ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะบาดเจ็บภายในนะครับ แต่ละรอบนะครับจะถูก damage อีก 60% นะครับต่อเนื่องอีก 2 รอบนะ skill ที่ 4 นะครับ เมื่อโจมตีทั่วไปนะครับมีโอกาส 30% นะครับที่จะกระตุ้นนะครับ ทำให้ศัตรูทั้งกลุ่มได้รับสถานะบาดเจ็บ ภายนอกนะครับ skill ที่ 4 นะครับบาดเจ็บภายนอกเนาะโจมตีทั่วไปนะครับ ทำให้ศัตรูมีโอกาสติดบาดเจ็บภายนอกนะครับถูก damage อีก 60% นะครับต่อเนื่อง 2 รอบนะครับ แต่ละ skill ของแม่ชีมิกจ้อนะครับล้วนแล้วแต่เป็น skill ที่ เพิ่ม damage ต่อเนื่องทั้งนั้นเลยนะครับ แม่ชีมิกจ้ออาจจะไม่เหมาะกับทีมพิษซะทีเดียวนะครับสำหรับทีมพิษเนี่ยที่ต้องอยู่สำนักพิษแล้วนะครับ อาจจะ ไม่ได้เหมาะมากแต่ถ้าไม่มีตัวอื่นนะครับ ถ้าไม่มีตัวอื่นเลยมีแต่แม่ชีมิกจ้อก็สามารถเอาแม่ชีมิกจ้อเนี่ยมาช่วยทำ damage ต่อเนื่องเพิ่มได้ ถือว่าเป็นตัวที่เป็นตัวเลือกนะครับ ไม่ได้เป็นตัวที่ต้อง recommend นะ เอาละครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวที่มีความนิยมในการเล่นมากนะครับก็คือตูยีนะ เนื่องจากว่าตูยีเนี่ยเป็นตัวที่สร้าง damage พิษนะครับให้กับศัตรูถึง4คนนะครับ แล้วก็โอกาสในการถูกพิษของศัตรูเนี่ยคือ 45% นะครับ ต่อเนื่อง2รอบนะครับ คือทำ damage เป็นกลุ่มค่อนข้างหลายคนแล้วก็โอกาสติดพิษค่อนข้างเยอะนะครับ skill 2นะครับ การโจมตีโดยทั่วไปนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสุ่มจอมยุทธฝ่ายศัตรู 3 คนนะครับ สร้างการโจมตี 65% นะครับ เป็น damage พลังภายนอกนะ และมีโอกาสอีก 36% นะครับ ที่จะทำให้เป้าหมายถูกพิษนะครับ ซึ่ง damage พิษเนี่ยคือ 45% นะครับ ต่อเนื่องอีก 2 รอบนะครับ skill 3นะครับ skill นี้จะทำงานเมื่อตายนะครับทำให้ศัตรูทั้งกลุ่มเนี่ยติดพิษนะครับ แต่ละรอบเนี่ยจะโดน damage พิษ 33% 3 รอบนะครับ แล้วก็ skill 4นะครับ skill 4เนี่ยจะทำการเพิ่มโบนัส damage ถูกพิษนะครับ อีก 12% นะครับ ต่อเนื่องจนถึงจบการต่อสู้เลยนะครับ พูดง่ายๆคือ skill นี้จะทำให้ damage พิษนะครับของตูยีแรงขึ้นนั่นเอง ถ้าตูยี up ขึ้นลูกไฟขั้น1นะครับ มีโอกาส 10%ที่จะคุ้มกัน damage โจมตีนะ เอาล่ะครับสำหรับตัวละครพิษนะครับ ก็น่าจะมีกันอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ใครที่มีตัวละครอื่นๆอีกนะครับ ก็สามารถพิมพ์นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย